โรมัน กอนซาเลซย้ายไปชกที่รุ่นแบนตัมเวทโดยล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวมาจากโรมัน กอนซาเลซอดีตแชมป์โลก 4 พิกัดรุ่น ว่าเขาจะย้ายไปสู่รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์สำหรับในตอนนี้โรมัน กอนซาเลซเขาได้อยู่ในซานตาอิเนสรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วโดยเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมแต่ผมจะชกที่พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์แต่ยังไม่มีคู่ชกโรมัน กอนซาเลซกล่าวผ่านล่ามส่วนตัวสำหรับโรมัน กอนซาเลซนั้นเขาไม่ได้ขึ้นชกตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม ปี 2022 แต่ปัจจุบันนั้นเขาได้กลับมาซ้อมที่โรงยิมแล้วสำหรับโรมัน กอนซาเลซเขายังได้ฝากข้อความสั้นๆถึงคู่ปรับเก่าของเขาฮวนฟรานซิสโก เอสตาดาว่าผมยังรอคุณอยู่ส่วนการเพิ่มน้ำหนักตัวนั้นเป็นการส่งสัญญาณถึงความสำเร็จและประวัติศาสตร์ของเขาอีกครั้งเนื่องจากในตอนนี้โรมัน กอนซาเลซเขาอายุ 36 ปีแล้วเขาเองก็หวังที่จะเป็นแชมป์โลก 5 พิกัดรุ่นด้วยสถิติการชกชนะ 51 ครั้งแพ้ 4 ครั้งชนะน็อก 41 ครั้งเขาหวังที่จะสานต่อมรดกความสำเร็จของเขาต่อไปนั่นเอง